พระจันทร์สวยค่ะ วันนี้เราจะเวียนเทียนกันนะคะ ทำพิธีในโบสถ์เสร็จแล้วค่ะ
แต่ตะลุย
เราก็จะเวียนเทียนรอบอุโบสถนะคะ เดี๋ยวจุด
คุยกันนะเรื่องกันนะ
เทียนก่อนค่ะ
โอ้
พระจันทร์สวย
นี่ได้เจอกันแล้วนะ
นี่พระจันทร์ขึ้นแล้วสวยมากเลย
ไหนกอดกันหน่อยสิคิดถึงกันน่ะ กอดกันหน่อยสิ
แค่ก่อนอ้อย
นี่
อ้อยเลย อ้อย
โอ้ยไอ้ลูกฟัง
นี่ลูกจะมีไฟแช็ก เอาละบ้า
ระวังเมียนไฟแช็กด้วย
แต่กันเวลาพกไปเช็ค
ไม่
อะไรพอ
เดี๋ยว
น่าจะนั่นเยื่อ
ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปัน
จรณสัมปันโนสุขโต
สุขโต โลก
กวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ ทาเทวมนุสสาวะพุทโธภควาติ คาโตภควตาธรรม โอ้ มกสลิงบัน ติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนัยโกปัจจตัง
สงสัยเอ๊ะให้ขอกนะ
เวทิตาโพวินโย
อิติโซดาตราเอ้ยมารอบ
หิติ
ไม่มันดอน
ไม่
ไม่เดินพร้อมเพื่อน
ลูกเดินลืนอยู่
ลูกวัยรุ่นเนาะเดินลื่นจึงเวง
พระเดินเร็วมาก พระเดินเร็วมาก
เนี่ยค่ะ เอามาคุยนอนเวียนเทียน บอกลูกตัวเดินลื่นเกิดวัยรุ่นเนาะ
อากาลิโกเอหิปัสสิโกปนัยโกปัจจตัง ทิตาโพวินโยหิ ปัฏฐาโต ตาธัมโมสา ติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกปนัยโกปัจจตัง
โอ้จำตัวไอ้สุดท้ายตัว ไอ้สุดท้ายตัว
จะเธอขึ้นมาจ้ะ
มาอยู่กับยายไหม
เขาก็ยายกลัวไหม
ยายอุ้ม
ให้ยายคนสวยอุ้มด้วย
สามรอบนะคะเวียนเทียนสามรอบ
โอ้แต่ตอนนั้นไอ้กรอยเนาะ
นักรอยจีเตอร์ยสี
จะเดินลื่น
พระเดินเร็ว
เออรถคุยตกเนี่ย
เวทิตาโพวินโยหิติ สาวกสังโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
ปฏิปันโน ภะคะวะโต สังโฆ สามีจิปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ เนยโย ทักขิเณยโย อัญชลีกรณีโย ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สู้ได้ที่ไหนเนี่ย
ปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ เจ้าจับเพลิง
ปักนี่แหละ ปักนี่แหละ
ทักขิเณยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ
ปักนี่แหละ ปักนี่แหละ แกะโอ๊ยด้วย
បានអាទិត្យគ្រាញល់លើដៃ
เรียบร้อยครับ แต่ใครจะเข้าไปกราบพระก่อนก็ได้ แล้วแต่
มารองานจำรองานมาดิ
อ๋อ เจ้าบ่าวหมู่เลย
แม่ แม่นะ
ใส่รวด ดูดเลย ก็บอกแล้วไง ใครจะกราบพระก็เข้าไป